สวัสดีครับผม วันนี้จะมารีวิว เรื่องของค่าน้ำมันนะครับ ขึ้นต่อเนื่องนะครับสองวันติดมานี้ราคาน้ำมันแก๊สโซฮอล์ ปรับอีก ห้าสิบถึงแปดสิบ สตางค์ต่อลิตรนะครับ ทำเอาผู้ใช้รถใช้ถนนถึงกับสะดุ้งเลยนะครับ เพราะวันที่หกพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยราคาน้ำมันกลุ่มเบนซิน และแก๊สโซฮอล์ทุกชนิดขึ้นแปดสิบสตางค์เลยนะครับ ส่งผลให้ราคาแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ทะลุ สี่สิบเอ็ด บาทต่อลิตรเลยนะครับ ล่าสุดวันที่เจ็ด ราคาปรับขึ้นอีกต่อเนื่องกันสองวันติดนะครับ สำหรับตัวเลขราคาน้ำมัน ที่ผมจะมานำเสนอนี่เป็นราคาที่ปตท.น้ำมัน และการค้าปลีกจำกัดมหาชนนะครับประกาศ ปรับราคานะครับ ปรับราคาขายปลีก น้ำมันแก๊สโซฮอล์ทุกชนิดเลยนะครับ ขึ้นอีกแปดสิบสตางค์ ส่วนน้ำมัน อี แปดสิบห้า ปรับขึ้นอีก ห้าสิบสตางค์ขณะที่ น้ำมันกลุ่มดีเซล มีผลตั้งแต่ ตีห้านะครับของวันที่เจ็ดพฤษภานะครับ โดยราคาที่ปรับเป็นดังนี้นะครับนี่ เบนซิน เก้าสิบห้า ลิตรละ สี่สิบเก้าจุด สองหก บาทต่อลิตร แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ลิตรละ สี่สิบเอ็ด บาทจุดแปดห้า ต่อลิตร แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด ลิตรละ สี่สิบเอ็ดจุดห้าแปด ต่อลิตร อี ยี่สิบ ลิตรละ สี่สิบจุดเจ็ดสี่ บาทต่อลิตร อี แปดสิบห้า ลิตรละ สามสิบสี่จุดเจ็ดสี่ บาทต่อลิตร ดีเซลพรีเมียม ลิตรละ สามสิบเก้าจุดสามหก บาทต่อลิตร ดีเซล บี เจ็ด ลิตรละ สามสิบเอ็ดจุดเก้าสี่ บาทต่อลิตร บี ยี่สิบ ลิตรละ สามสิบเอ็ดจุดเก้าสี่ บาทต่อลิตรนะครับนี่ราคาขายปลีกข้างต้นยังไม่รวม ภาษีบำรุงท้องที่นะครับนี่โอ้โหขึ้นเยอะมากเลยครับนี่ราคาน้ำมันเนี่ย จะตามกันไม่ทันแล้ว ใช้รถใช้ถนนนี่โอ้โห อ่วมเลยครับช่วงนี้ เนี่ยนะครับราคาน้ำมันแต่จะมาอัปเดต เรื่อยๆนะครับ ถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องผมด้วยนะครับจะมีข่าวสารมาอัปเดตใหม่ๆทุกวันนะครับ เรื่องแบบอัปเดตอาทิตย์ต่ออาทิตย์ วันต่อวันอย่างเงี้ยนะครับ จะมีคลิปให้ดูตลอดเลยสำหรับช่องผมนะครับ ถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นราคาน้ำมัน ซึ่ง ช่องผมจะมีคลิป ลงเรื่อยๆนะครับ จะลงเรื่อยๆ เรื่องให้ความรู้กับ พี่น้องประชาชนนะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ